สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุผู้สุคนนะ มี เอฟ ซี หลายคนเนาะแชร์เรื่องนี้มานะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พายุเข้าประเทศลาวแม่นบ่นะ เฮ็ดให้การสัญจรในประเทศลาวถือว่าติดขัดอย่างหนักเลยเนาะ เพราะว่ามีน้ำท่วมขัง แล้วก็เฮ็ดให้มีไฟฟ้าช็อตหั้นนะนะ หลายจุดหลายบ่อนนะ ซึ่งมันอาจจะอันตรายหลายที่สุดนะ ข้อยจะเอารวมๆมาเลยนะ เรียงกันมาเลยนะ แต่ละเรื่องนะ คือจะเอามาเป็นคลิปเดียวกันนี่แหละนะ เพราะว่าประเทศที่เอิ้นว่าน้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกนะ <laughs> ข้อยคิดเห็นคำนี้มาละ มันบ่สมนะ มันบ่สมเลยนะ อันนี้อันแรกนะ ฝนตกเมื่อวาน อ่า ไฟฟ้าช็อต เป็นตาย้านหลายนะ เพราะว่าคุณภาพสายไฟหั้นมันบ่ได้นะ เอาสายไฟคุณภาพต่ำมาใช้ในประเทศนะ หน้าร้อนก็ช็อตนะ หน้าฝนก็ช็อตนี่นะ หน้าหนาวก็ช็อต มันช็อตทุกฤดูกาลนะ กับบ่ปรับเปลี่ยน บ่แก้ไข บ่ปรับปรุงนะ ยังใช้อยู่ของเก่าๆ ของราคาถูกนะ มันก็สิวนอยู่ซี้ใด มันก็บ่ได้ไปไสเดะล่ะนะ คนที่จะรับผลเสียหายก็คือบ้านเฮือนประชาชนนะ คนที่อยู่ใกล้และอันตรายถึงชีวิตนะ เรื่องที่สองต่อมาเนาะ น้ำท่วมน้ำขังแฮงนะ คลิปนี้นะนะ ปีที่แล้วไผจื่อได้แน่ เป็นคลิปใหม่ คลิปใหม่เมื่อวานนี่แหละนะ บ่แม่นคลิปเก่านะ ปีที่แล้วจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่ขับรถมอไซค์มาจูงมาแล้วก็ล้มหม่องนี้แหละนะ น้ำท่วมขัง ฝนตกนะ ปัญหาพวกนี้ก็แก้บ่ได้ แล้วก็แฮ่งมีเพิ่มขึ้นนะ ฝนตกน้อยเดียวน้ำท่วมน้ำขังเบิด ทั้งๆอยู่ในตัวเมืองนะ สาเหตุเพราะหยัง สาเหตุเพราะว่าการเฮ็ดถนนหนทางหั้นนะ เฮ็ดแล้วบ่ได้ให้มันมีท่อระบายน้ำ แล้วก็หม่องที่เมื่อก่อนนะ ที่มันเป็น อ่า บ่อนอ่างเก็บน้ำแม่นบ่ กับเฮ็ดว่าไปประมูล พอประมูลแล้วก็ถมที่นะ ถมที่โดยที่บ่มีใช้การท่อระบายน้ำให้น้ำมันออกนะ เพียงแต่ว่าปรับหน้าดินถมไปแล้วก็ประกาศขายนะ ราคาเท่านั้น ราคาเท่านี้นะ มีใบตาดินไว้ครอบทองเรียบร้อยนะ เห็นหลายคนย้ายเข้าไปอยู่กับน้ำท่วมคือเก่านะ แต่สำหรับหนทางในประเทศลาวหลักๆเลยนะ ที่น้ำท่วมขังทุกมื้อนี้เพราะบ่มีท่อระบายน้ำ น้ำบ่มีหม่องระบายออกไปนะ การสร้างถนนหนทางโดยที่บ่มีท่อระบายน้ำนะ โดยที่บ่มีหม่องระบายน้ำ เฮ็ดให้น้ำท่วมขัง แล้วก็เอ่อ ฝนตกน้อยเดียวมันก็ท่วมขึ้นมานะ มันก็เฮ็ดให้น้ำท่วมขังบ้านเฮือน แล้วก็ถนนหนทางนะ แก้ไขเรื่องนี้บ่ หึ ยังอยู่สภาพคือเก่านะ ยังอยู่สภาพคือเก่า เห็นเป็นจังซี่ละเป็นจังใดนะ น้ำประปาบ่มาแม่นบ่นี่เด้นะมาเต็มละน้ำนะ อันเห็นหลายคนโพสต์อยู่สองมื้อก่อนท่านว่า ตื่นขึ้นมาหรือว่าบางคนก็นั่งท่าโต้งน้ำฝนแม่นบ่ นี่มาเต็มละนะ มันอยู่วนเวียนอยู่นี่แหละ แล้วสภาพเส้นทางมาเนี่ยนะ สภาพเส้นทางนะอันนี้ก็ยังคือเก่า บ่ไปไสนะสภาพเส้นทางนี้ คือเก่านะ บ่มีการแก้ไขหยังเบิดนะและประกาศออกมาว่าประเทศลาวจะหลุดพ้นออกจากการด้อยพัฒนา ภายในปี สองพันยี่สิบหก เขาบอกเลยว่ามันตลกเลยพวกแกมันตลกแฮงนะ ทุกเรื่องนี่นะถ้าเกิดว่ามีการแก้ไขปรับปรุงนะ ฮู้บ่ว่าถ้าเกิดว่าการเฮ็ดถนนหนทางนั้นบ่โดยที่เฮ็ดให้มันคือบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเฮ็ด อ่าดินหั้นหนามีท่อระบายน้ำระบายลงนะ อ่ามีลอด คลองนะคลองที่มันแคมทางอะนะเฮ็ดให้มีการระบายน้ำที่มันค่อนข้างใหญ่หน่อยหนึ่งเฮ็ดให้น้ำมันสะดวกนะแล้วก็ทางที่บางที่เขาก็เฮ็ดแบบว่าดินแดงแม่นบ่เอาดินแดงผ่านไปแล้วก็ยางมะตอยราดใส่แม่นบ่ฮู้เวลาฝนตกนะอ่า ยางอ่าดินแดงบ่แม่นยางมะตอยแต่ดินแดงพวกนั้นมันคิดไหลไปตันนะ ตันทางน้ำที่มันไหลลงหั่นเฮ็ดอันทาง ท่ออ่าทางน้ำน้อยๆหั่นอันไว้ข้างๆแล้ว เฮ็ดให้การสัญจรพวกเจ้าคือเก่านะพี่เด้ฝนตกน้อยเดียวเป็นทะเลมาเลยนะ ถามว่าการแก้ไขพวกนี้คือบ่มีการแก้ไขบ่มีการปรับแปลงบ่มีการปรับเปลี่ยนบ่มีการปรับปรุงนะ ช่วงนี้ฝนตกนะไฟช็อตไฟไหม้ แล้วก็บางที่บางบ่อนหั้นก็น้ำประปาบ่มานะ คือรวมๆแล้วเบ็ดเสร็จละสปปลาวนี่เราเหมารวมไปทุกอย่าง ฮับไปทุกอย่างเลยนะ บ่สมกับคำที่ว่าน้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกนะ โม้เกินเห็นบ่เป็นจั่งใดผลที่ออกมา มนุษย์ถ้ำบ่ออกมาเบิ่งโลกภายนอกแหละมุดหัวอยู่แต่ในถ้ำก็เลยบ่เห็นซะว่า สิ่งที่ออกมา มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ประกาศเว้า จะออกจากการด้อยพัฒนาจะสู่อ่าความเจริญยาก ยากบอกเลยว่ายาก เส้นทางอยู่ในประเทศลาวทางภาคเหนือขึ้นไปทางภาคเหนือ เห็นว่าได้งบมาหลายหั้นก็ซ่อมแปลงมาแน่นะบ่แม่นว่าเอาแต่ตัวเลขซื่อๆตินะ น้ำท่วมฝนตก น้ำขังนี่นะฮู้บ่ว่าถ้าเกิดว่า อ่าเอาวิศวกรที่มันมีความรู้หน่อยหนึ่งลงมาแก้ไข ประเทศลาวบ่ได้ว่าจะบ่มีหม้องระบายน้ำออกไปได้นะ ถ้าเกิดว่าลงมือเฮ็ดหั้นนะนะ เพิ่นว่าคือเก่านะ และเห็นบอกว่าไปอ้างใส่ประเทศนั่นประเทศนี้นะ ว่าประเทศเขาบ่มี อ่า การพัฒนานะ ยังด้อยพัฒนาอยู่ เป็นจั่งใดนะ มอง มองย้อนเบิ่งประเทศตัวเองเบิ่งดูนี่ พัฒนาหลายบ่ พัฒนาแฮงแซงหน้าคนอื่น ประกาศตลอดจะออกจากการด้อยพัฒนา ประกาศตลอดว่าเขตนั้นออกจากการด้อยพัฒนา นี่เด้นะ ฝีมือการพัฒนายังบ่มีนะ มีแต่คำเว้า จักมาเอาคำเว้ามาแต่ไสนะ ดูหราซะเหลือเกิน ประเทศอื่นเขาพัฒนาแข่งกันไปข้างหน้าให้มันฮอดจุดหมายปลายทาง บ่มีการออกมาบอก บ่มีการออกมาเว้าอีก บ่เสวนาที่จะมาประกาศว่า เออ ประเทศข้อยกำลังจะออกจากการพัฒนาปีนั้นปีนี้นะ บ่มีนะ เขาแข่งขันกันเฮ็ดจั่งใดให้ประเทศนั้นรุ่งเรือง เขาแข่งขันกันเฮ็ดจั่งใดให้ประชาชนมีอยู่มีกิน เฮ็ดจั่งใดให้ อ่า ประชาชนหั้นมีสภาพชีวิตที่ดีขึ้น คือเก่าเบิ่ง สปป ลาวหั่น เส้นทางคือเก่าค่ะ ฝนตกน้ำท่วมน้ำขังคือเก่า อันนี้นี่ข้อยบ่ได้เอาคลิปที่ว่ารวมสภาพที่ว่าหน้าแล้งมาเด้นะ เอาเท่านี้ก่อน ย้านมนุษย์ถ้ำซอกใส่นะ ฮู้บ่ว่าสามเรื่องที่เอามาใส่กันในเรื่องเดียวมันเกิดขึ้นนะ มันคือสภาพมื้อเดียวกันที่มันเกิดขึ้นนะ เอามาให้เบิ่ง เพราะว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะ อยากให้มีการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนมันมีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะ บ่แม่นว่าจะเอามา อ่า บอกว่า โอ้ ประจานบ้านเมืองประเทศตัวเอง ถ้าบ่มีไผเว้า มันก็สิบ่มีการปรับเปลี่ยน มันสิบ่มีการปรับปรุง ถ้าฮู้แต่มัวแต่ชมเชยนะ มื้อนี้มันฝนตกนะ พวกเจ้ายังเห็น มื้อหน้ามันอาจสิท่วมดังก็ได้ เพราะว่าฮู้แต่ชมเชยอยู่นะ